ท่าลดริ้วรอยใต้ตาตีนกานะคะ ท่านี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทาเจลนวดหน้าของเรานะคะ ตรงบริเวณใต้ตาแล้วก็ที่เป็นตีนกาเลยนะคะ ท่านี้เราจะต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่บอบบางนะคะ วันนี้เราจะเลือกเป็นในโหมดที่สองนะคะ ที่เป็นโหมดลดริ้วรอยของเรานะคะ ถ้าลดตีนกากับริ้วรอยใต้ตาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามท่าด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มจากท่าแรกเลย โดยที่เราจะใช้ในส่วนของส่วนที่แหลมที่สุดนะคะ ส่วนที่เรียวที่สุดในการนวด เราจะเริ่มตั้งแต่ หัวตาโดยการที่เราจะหมุนวนนะคะ ตั้งแต่หัวตาหมุนวนขึ้นไปจนถึงหางตา แล้วก็ขึ้นไปจนถึงขมับนะคะ นับไปหนึ่งครั้งนะคะ อย่างนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้จนครบสิบครั้งนะคะ ท่าที่สองเราจะใช้ตรงมุมเดิมนะคะ ที่เป็นมุมที่เรียวที่สุด แต่ว่าเราจะลูดตั้งแต่หัวตายาวมาจนถึงหางตา แล้วก็ยาวไปจนถึงขมับแบบนี้นะคะ ครบสิบครั้งแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ท่าที่สาม เราจะ ลูดขึ้นอย่างเดียวนะคะ โดยที่เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงตีนกาตรงนี้ ยาวไปจนถึงหางคิ้ว แล้วก็ออกไปตรงไหล่ผมแบบนี้นะคะ ลูดขึ้นตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เราอาจจะใช้มือช่วยด้วยก็ได้นะคะ ฝั่งขวาก็ทำเหมือนกัน เริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง และท่าที่สามนะคะ ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ริ้วรอยใต้ตาหางตานะคะ ก็จะค่อยๆตื้นขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นแน่นอนเลยค่ะ